ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เดียก็อยู่ที่ทะเลนะคะ ก็มาเที่ยวเนาะ ซึ่งก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนสักนิดนึงนะคะ คำแรกเลยก็คือคำว่าทะเลนะคะ ก็คือไหนั่นเองไหนะคะ ก็แปลว่าทะเล ซึ่งถ้าสมมติเราบอกว่าอยู่ตรงแบบหาดทรายอะไรเงี้ย เราก็จะใช้คำว่าไหเบียนไหเบียนก็คือแบบข้างๆทะเลนั่นเอง แล้วถ้ามันเป็นทรายนะคะ เราก็จะใช้คำว่าชาทานชาทานเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบเป็นหิน ซึ่งเราก็จะใช้ว่า ไหอัน ไหอันนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ตรงแบบหินอะไรแบบนี้ แล้วคำถัดมา มาที่นี่เราก็จะต้องมากินซีฟู้ด ซีฟู้ดก็คือไห่เซียนนะคะ ไห่เซียนก็จะแปลว่าซีฟู้ดนั่นเองเนาะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะก็คือตอนที่เดินทางมาที่นี่นั่นเอง เดี๋ยวก็เดินทางมาโดยรถไฟนะคะ ก็จะเรียกว่า火车火车ก็จะแปลว่ารถไฟนั่นเอง ก็อย่าลืมจำแล้วก็เอาไปใช้ด้วยนะ บ๊าย